สวัสดีครับนะฮะกลับมาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ GMTH Legacy นะครับมาเก็บตกนะฮะสำหรับกิจกรรม GMTH เกรียนประชา HoN นะครับก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า GMTH ของเรานะฮะเลือกมอยร่ามา ห้า ตัวนะฮะแล้วก็โดนเรียกว่ายำสเละเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าสำหรับผู้ที่เล่น HoN ไม่ได้เรื่องนะฮะยิ่งเฉพาะ GMTH เนี่ยเราก็ต้องมีบทลงโทษที่สาหัสสากรรจ์พอสมควรโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าผู้เคราะห์ร้ายนะครับที่จะมา ถูกลงโทษในวันนี้นะฮะ GMTH ทั้งห้าท่านมีใครกันบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ GMTH Stella หกหนึ่งเก้า ค่ะ ต้องชนะแน่นอน
GMTH วาชีค่ะ ต้องรอดสิ เพราะได้ข่าวว่าบทลงโทษเนี่ยรุนแรงมาก
GMTH ชินซี่ครับ ต้องรอดนะวันนี้ต้องรอดแน่นอนนะ
สวัสดีครับ ผมเจมส์เทสหำแซดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้เป็นของผมแน่นอนนะฮะ
GMTH ติงเล่นะครับ ไอ้น้องๆพวกนี้พาพี่มาลำบากจริง ๆ เลยครับ
และแน่นอนนะครับว่ากติกาของเราเนี่ยก็ไม่ใช่หมูหมูง่ายๆแน่นอนนะครับซึ่ง จี เอ็ม ทั้ง ห้า ท่านนะฮะเรียกว่าต้องมาปฏิบัติภารกิจที่เรียกว่าปั่นจิ้งหรีด Survival นะฮะเพื่อเอาชีวิตรอดจะมี GMTH เพียงท่านเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่ได้รับการลงโทษในสัปดาห์ถัดไปสำหรับกติกาของเราวันนี้นะครับก็คือ จี เอ็ม ทั้ง ห้า คนนะครับต้องมาปั่นจิ้งหรีดนะฮะเป็นเวลาสิบห้าวินาทีนะครับและหลังจากนั้นแน่นอนว่าเราจะให้ทุกคนนะฮะเรียกว่าหนีตายเรียกว่าแย่งชิงความเป็นหนึ่งนะฮะเพื่อไปเก็บตุ๊กตาช้างที่อยู่ตรงนู้นนะครับแค่คิดก็สนุกแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับผม
Hangover, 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 over, over, hangover, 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 over, over. Party's over, it ain't over. Try to make a back a memory over and over. Hangover, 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 over, over, hangover, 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 over, over.
โอเคพร้อมแล้วไปเลยครับ
Party's over, it ain't over.
นิ้วถึงพื้น นะเก้า
Piece of me, game over.
สิบ สามสิบสี่ ออกตัวครับเร็ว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  เร็วเร็วเร็วเอา เอาเรามาดูกันแล้ววาสิเรียบร้อยครับโอ้โหผู้ชนะได้แก่ GMTH ติงเล่
Me, game over.
เรามาสัมภาษณ์ผู้ชนะกันดีกว่าครับ วันนี้เรียกว่ามีทริคอะไรดีๆฮะอยากฝากถึงเพื่อนๆที่ฝันอยากเป็นนักปั่นจิ้งหรีดเหมือนพี่ติงลี่บ้าง
ทริคผมว่าไม่มีผมว่าควรยืนอยู่ข้างๆใครมากกว่า ไอ้หำเนี่ยจะเกี่ยวผมอย่างเดียวเลยฮะ
สำหรับวันนี้นะฮะเรา GMTH ทั้ง หก ท่านนะครับก็ต้องเรียกว่าขอบคุณทุกท่านมากนะฮะที่ให้ความสนใจเข้ามาร่วมกิจกรรมกับกับเรานะครับแล้วก็เจอกันใหม่แน่นอนนะครับพฤหัสนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Body shit miss. That you love you, yes.